รับต่อเติมห้อง skylight glasshouse เรือนกระจกในสวน และห้องอเนกประสงค์ทั่วไป หรือสร้างขึ้นมาทั้งหลังบนพื้นที่เปล่า ราคาพิเศษสำหรับ 5 หลังแรก งานโครงสร้างด้วยเหล็กกัลวาไนซ์ปลอดสนิม หุ้ม UPVC ระบบโมดูล่า ซึ่งทำการผลิตจากโรงงาน และนำไปประกอบติดตั้งหน้างานทำให้สามารถถอดเคลื่อนย้ายได้ภายหลัง ประตูหน้าต่าง UPVC กันน้ำ กันเสียง กันฝุ่นได้ดี อีกทั้งยังมีระบบ multi-lock ซึ่งเป็นระบบที่จะทำการล็อกประตูและหน้าต่าง เข้ากับวงกบ ด้วยระบบล็อกที่มากกว่า 1 จุด จึงทำให้ประตูหน้าต่างนั้นสามารถล็อกได้อย่างแน่นหนา และมีความปลอดภัยจากการงัดแงะได้เป็นอย่างดี ซึ่งต่างจากระบบ single lock ที่มีการล็อกรอบวงกบเพียง 1 จุดเท่านั้น อีกทั้งในส่วนของหลังคาสามารถเลือกได้ ทั้งกระจกนิรภัยสะท้อนความร้อน และหลังคา PU โฟมกันแสงแดด หรือจะเป็นหลังคา single roof ก็ได้ และในส่วนของงานลงเข็ม micropile เข็มเหล็ก งานคอนกรีต ฐานราก คาน พื้น ปูกระเบื้อง และงานระบบไฟ งานทุกหลังออกแบบควบคุมโดยวิศวกรโครงสร้าง ชำนาญงานกว่า 40 ปี รับประกันคุณภาพจากบริษัท ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบ Modular House มากกว่า 30 ปี ผลงานมากมายตรวจสอบได้จากเว็บไซต์และผู้ใช้จริง หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย